بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดานักเรียน ระดับชั้นม สอง ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาเตาฮีดซึ่งในวันนี้นั้นเราได้เรียนกันถึงบทที่สองตอนที่สาม ซึ่งอยู่ในหัวข้อเรื่องการรู้จักอัลลอฮ์กับครูรออีสศรีทับทิมนะครับ จากการที่เราได้เรียนกันไปก่อนหน้านี้ในช่วงของ บทที่สองเนี่ยมันแบ่งออกทั้งหมดสิบแปดข้อด้วยกันซึ่งแต่ละตอนนั้นครูได้แบ่งออกเป็นสาม part สามตอนด้วยกันนะครับแต่ละตอนก็จะมีความยาวประมาณหกข้อด้วยกันนะครับซึ่งเนื้อหาสาระในวันนี้จะเป็นเนื้อหาสาระช่วงสุดท้ายของบทที่สองบทนี้นะครับเป็นตอนที่สามเกี่ยวกับเรื่องของการรู้จักอัลลอฮ์ และเนื้อหาในตอนนี้นั้นก็จะอยู่ตั้งแต่ข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบแปดนะครับนักเรียนลองเปิดหนังสือดูได้นะครับข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบแปด เนื้อหาในส่วนนี้นะครับ ครูก็จะขออนุญาตนะครับยกยอดนะไปแปลในหน้าถัดๆไปนะครับทีละหน้าทีละหน้าด้วยกันนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน ข้อสิบสามนะครับ มามะนันอิบาดะห์ มามะนันอิบาดะห์ นะมะนาแปลว่าความหมายมาอะไรนะครับอันอิบาดะห์ก็คือการทำอิบาดะห์ เป็นคำทับศัพท์ที่เราใช้อยู่กันประจำว่าเราทำอิบาดะห์เราละหมาดเราก็เรียกว่าทำอิบาดะห์เราอ่านอัลกุรอานเราก็เรียกว่าทำอิบาดะห์นะครับเราจะจ่ายซะกาตหรือว่าทำฮัจญ์ก็เรียกว่าทำอิบาดะห์เหมือนกันนะครับเรากราบไหว้เคารพบูชาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะบนบานต่อพระองค์มอบหมายต่อพระองค์ก็ล้วนแล้วแต่เป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกัน ทีนี้คำถามก็มีอยู่ว่า อะไรคือความหมายของมะนานะครับอะไรคือความหมายของคำว่าอิบาดะห์ บรรทัดต่อมานะครับ ตออะตุลลอฮ์ คือการภักดีเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตออาแปลว่าการภักดีการเชื่อฟัง นะครับต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บิอิมติซาลิลอาวามิรีวัชตินาบินนาวาฮี นะครับด้วยการปฏิบัติตามอิมติซาลแปลว่าการปฏิบัติตาม อัลอาวามิรคำสั่งใช้ต่างๆนะครับภักดีเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ต่างๆนะวัชตินาบุนนาวะวัชตินาบินนาวาฮี และออกห่างวัชตินาอิสตินาบุนแปลว่าจงออกห่าง และออกห่างจาก สิ่งต่างๆที่พระองค์นั้นได้ทรงห้าม นะครับออกจากข้อห้ามต่างๆฉะนั้นการอิบาดะห์ก็คือการภักดีเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงห้าม นะครับใครที่ไม่ทันก็สามารถที่จะสต็อปนะครับเดินหน้าถอยหลังได้ นะ ต่อมาข้อสิบสี่ไกฟะแปลว่าแปลว่าอย่างไร นะครับ ไกฟะ ตะบุดุลลอฮ์ นะท่านเนี่ยจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้อย่างไรตะบุดูอิบาดะห์นะครับตะบุดูท่านนั้นจะทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยไกฟะได้อย่างไร นะบุดูฮู เราจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้ฮูตัวนี้กลับไปหาอัลลอฮ์ นะบุดูนะครับนะบุดูเราจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้นะครับบิอิกติดาอิซุนนะห์รอซูลิลละห์ บิอิกติดาอิซุนนะติรอซูลิลละฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยการปฏิบัติตามอิกติดาแปลว่าการปฏิบัติตาม นะซุนนะห์ของท่านรอซูล สิ่งใดที่เป็นคำพูดของท่านรอซูลนะครับซุนนะห์ก็คือคำพูดของรอซูลของท่านนบีมุฮัมมัด ซุนนะห์ก็คือการกระทำของท่านนบีมุฮัมมัด ซุนนะห์ก็คือการยอมรับของท่านนบีมุฮัมมัด ฉะนั้นแล้วซุนนะห์จึงหมายถึงคำพูด การกระทำและการยอมรับ ฉะนั้นการที่เราปฏิบัติตามสิ่งที่นบีได้พูดได้บอกเอาไว้ ปฏิบัติตามสิ่งที่นบีได้เคยทำเอาไว้ หรือปฏิบัติตามในสิ่งที่นบีนั้นยอมรับในสิ่งสิ่งนั้น ถือเป็นการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แล้ว นะ เพราะว่าถ้าเราปฏิบัติ ไม่ใช่ ตามท่านรอซูล อย่างเช่นเราละหมาด ห้าเวลาเนี่ย นะครับละหมาดมักริบมีสามรอกะอัต แต่เราไม่ได้ปฏิบัติตามรอซูลเราละหมาดสอง หรือเราไปเพิ่มเป็นสี่เป็นห้าโดยตั้งใจและเจตนา คิดว่ามันคือสิ่งที่ดียิ่งทำมากๆจะยิ่งดีกว่าเดิมไม่ใช่นะครับ ถ้าทำแบบนี้ถือว่าไม่ได้ปฏิบัติตามสุนนะของท่านของท่านนบี ต่อมานะครับข้อสิบห้ามัดดาลีลูอาลาดาลิกาอะไรคือหลักฐานต่อสิ่งดังกล่าว อะไรคือหลักฐานต่อสิ่งดังกล่าว นะครับที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ต้องมีหลักฐาน นะ อัดดะลีลูกอลูฮูตะอาลาหลักฐานคืออัลลอฮ์ทรงตรัสเอาไว้ นะครับอัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ว่า นะครับอยู่ในสุเราะตุลฮัจญ์อายะที่เจ็ด นะ วะมาอาตากุมุรรอซูละ ขออภัยวะมาอาตากุมุรรอซูลุ ฟะคุซูฮุ วะมานะฮากุม อันฮุฟันตะฮู และสิ่งใดที่ นะครับรอซูลนั้นเนี่ย ได้ ห้ามพวกเจ้าก็จงออกห่างก็คืออย่าได้ทำมัน สิ่งใดที่รอซูลนั้นได้ห้ามเจ้าก็จงออกห่างและก็อย่าได้ไปกระทำมัน นะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะก็จะมีคำศัพท์ใหม่ๆ เกิดขึ้นนะครับครูบอกแล้วว่าทุกครั้งที่เวลาเราจดบันทึกนะครับโดยเฉพาะนักเรียนปีหนึ่งมุตวัสซิตเวลาจดบันทึกนักเรียนต้องจดคำศัพท์แยกออกมา อาวามิรคำสั่งใช้วัชตินับแปลว่าอะไรจงออกห่างอันนาวาฮีแปลว่าข้อห้าม ต่ออาแปลว่าเชื่อฟังภักดีนะครับ อิกติดะการปฏิบัติตาม นะสุนนะก็คือคำพูดการกระทำและการยอมรับของท่านรอซูล ต่อมา ข้อที่สิบหก มาฮีย ชูรูตุกูบูลิลอามัลี มาฮียชูรูตุกูบูลิลอามัลี อะไรคือ มาฮียอะไรคือชูรูตแปลว่าเงื่อนไข ชารัตชูรูตุน อะไรคือเงื่อนไข นะในการที่จะตอบรับการงานใครตอบรับอัลลอฮ์ นะครับอะไรคือเงื่อนไขที่อัลลอฮ์จะทรงตอบรับการงาน หมายถึงอิบาดะห์ต่างๆคือทุกคนทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าอิบาดะห์นั้นที่เราทำไปเนี่ย อัลลอฮ์จะตอบรับด้วย จะให้ผลบุญแก่เราด้วย เพราะ การที่อัลลอฮ์จะตอบรับอิบาดะห์ของเราอามันอิบาดะห์ต่างๆของเรา ไม่ว่าเราจะละหมาดถือศีลอดจ่ายซะกาตทำฮัจญ์บริจาคทานอะไรก็ตามแต่ ถ้า เราทำผิดเงื่อนไข นะครับอัลลอฮ์ก็จะไม่ตอบรับการงานนั้นๆนะเงื่อนไขที่อัลลอฮ์จะตอบรับการงานมีอะไรบ้างชูรูตุฮูมีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ต้องมีทั้งหมดสี่ข้อเลยนะ ขาดข้อหนึ่งข้อใดไปไม่ได้ นะครับการงานใดก็ตามแต่ทุกงานเนี่ยต้องมีครบสี่เงื่อนไข อ่ะอย่างเช่น เงื่อนไขอะไรที่เราจะ สามารถทำบัตรประชาชนได้ นะเขาก็มีเงื่อนไขว่าหนึ่งเป็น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 คนประเทศไทย นะครับเป็นคนเชื้อชาติไทย สองอายุครบ สิบห้าปีเดี๋ยวนี้คงไม่ต้องแล้วนะแต่ว่าในอดีตเขามีกฎว่าสิบห้าปีทำบัตรประชาชนได้นะเขาก็มีเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขข้อหนึ่งข้อใดขาดไปก็ก็ทำบัตรประชาชนไม่ได้อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูแบบเห็นภาพนะแต่เดี๋ยวนี้เงื่อนไขนี้ถูกยกเลิกไปละนะครับเดี๋ยวนี้เด็กๆก็ทำบัตรประชาชนได้แล้ว ที่ครูจะบอกก็คือว่าเงื่อนไขทั้งหมดที่อัลลอฮ์จะตอบรับเนี่ยหนึ่ง สมมุติว่าเราจะละหมาดสมมุติว่าเราจะจ่ายถือจ่ายจ่ายจ่ายทำทำ เขาเรียกบริจาคทานอ่ะเอาง่ายๆเลยสมมุติเราจะบริจาคทานนะเราต้องเอาสี่เงื่อนไขนี้ตั้งอัลลอฮ์ถึงจะตอบรับ หนึ่งคนคนนั้นจะต้องอีหม่านต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ถ้าเป็นคนศาสนาอื่นไม่ได้ศรัทธาในอัลลอฮ์ หรือเป็นมุสลิมแต่ปฏิเสธอัลลอฮ์ปฏิเสธคุณลักษณะของอัลลอฮ์ ข้อใดข้อหนึ่ง ปฏิเสธรุกลอีหม่านข้อใดข้อหนึ่ง นะครับต่อให้เขาบริจาคแทบตายเขาก็ไม่ได้ผลบุญอัลลอฮ์ไม่ตอบรับการงาน นะครับ เห็นไหมต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ต้องมีความศรัทธาที่ถูกต้องด้วยนะ สอง นะครับเมื่อศรัทธาแล้วจะต้องอะไรอันอิคลาซูฟิลอามัลต้องมีความบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดะห์นั้นๆต้องมีความบริสุทธิ์ใจเช่น ที่เราบริจาคไปเนี่ยคือหนึ่งเราศรัทธาแล้วใช่ไหม แต่ว่าเราบริจาคไปเพราะเราบริสุทธิ์ใจจริงๆที่อยากจะให้คนที่เขายากไร้ แต่ถ้าเราบริจาคไปเพราะความโอ้อวด นะครับนายคนนั้นนางคนนี้ได้บริจาคไปให้กับสุเหร่าแสนหนึ่งสองแสน หรือมากกว่านั้นโดยโดยที่เนียดลึกๆของเราหวังว่าอยากจะให้คนเขาชื่นชมว่าโอ้ยเราเนี่ยใจดีเหลือเกิน นะให้เงินบริจาคทานทำบุญเยอะโอ้รวย คนก็ยกย่องสรรเสริญ นะไปไหนคนก็อยากจะเชิญไปงานไปเปิดงานอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับถ้าบริจาคไม่บริสุทธิ์ใจมันขึ้นอยู่กับเขากับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะไม่ตอบรับการงานใช่ไหมเงื่อนไขที่หนึ่งคือศรัทธาต่ออัลลอฮ์เงื่อนไขที่สองก็คือบริสุทธิ์ใจในอิบาดะห์นั้นๆสามอันอิกติดะ นะอันอิกติดาอูบิซุนนะติรอซูลิลละห์ นะครับอันอิกติดาอูบิซุนนะติรอซูลิลละห์จะต้องปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านรอซูลด้วย นะเงื่อนไขอ่ะที่เราทำไปในอิบาดะห์ใดๆเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบี ฉะนั้นถ้าเราท่านนบีไม่ได้ทำเนี่ยแล้วเราไปทำ ไปเพิ่มเติมเนี่ย นะครับโดยคิดเอาเองว่าสิ่งนั้นดีไปลดไปทอนไปเพิ่มไปเติมไปเสริมไปแต่งในเรื่องศาสนา นะไม่ว่าจะอิบาดะห์ประเภทใดอัลลอฮ์ก็จะไม่รับเห็นไหมเงื่อนไขครบสามข้อยังพวกเรามีไหมครบไหมครับ ข้อสี่ อัสลุล นะครับอัสลุลอามัลีฟีฟิอลิลคอยรอตี นะ วะตัรกินมุงกะรอตี นะ การงานนั้นเนี่ยนะครับผล ผลของการงานนั้นๆน่ะ นะครับผลของการงานนั้นๆอัสลุนแปลว่าผลหรือว่าร่องรอย นะครับของการงานนั้นๆเนี่ย ในการงานนั้นจะต้องเป็นการงานที่ฟิอลุนเป็นการกระทำที่คอยรอตการกระทำที่ดี นะครับ และละทิ้งจากสิ่งที่เป็นความชั่วช้ามุงกะรอตมุงกัรแปลว่าความชั่วความเลวร้าย เนี่ยฉะนั้นถ้าเราจะทำอิบาดะห์ใดๆ เราเข้าใจคำว่าอิบาดะห์แล้วนะอ่าอิบาดะห์ใดๆก็ตามแต่จะต้องมีสี่องค์ประกอบครบทั้งหมดเลย นะครับถ้าขาดข้อหนึ่งข้อใดไปอิบาดะห์นั้นอัลลอฮ์ก็ไม่รับ เราละหมาด ใช่ไหมเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ถูกไหมครับอ่าเราเอาละหมาดเป็นที่ตั้งเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์อ่า ไปดูเงื่อนไขที่สองเราบริสุทธิ์ใจไหมโอ้ยบริสุทธิ์ใจเต็มที่เลย นะครับละหมาดครบห้าเวลาไม่เคยขาดเลย แต่ ไปข้อที่สามปุ๊บปรากฏว่าไอ้ที่เราละหมาดไปเนี่ย เราเจตนาดีดี นะละหมาดมักริบสามเพิ่มเป็นสี่ อิชาสี่เพิ่มเป็นห้า เพิ่มมันไปเลย นะคิดเอาเองเพิ่มได้ยิ่งเพิ่มยิ่งดีถ้าเราทำแบบนี้ถือว่าไม่ปฏิบัติตามซุนนะห์การงานทั้งหมดของเราก็เป็นโมฆะไปด้วยนะครับอ่านี่คือข้อที่สิบหกนะครับเงื่อนไขของการตอบรับการงาน และอิบาดะห์ต่างๆของเรา ต่อมาข้อที่สิบเจ็ดนะครับ จากข้อตะกี้ที่เราได้เรียนรู้ไปก็ทำให้เราได้ทราบถึงฮุกกลมละ มาฮุกมู นะครับมาฮุกมูอิฮดาซีฟิดดีน อะไรคือฮุกกลม ฮุกกลมก็หมายถึงข้อชี้ขาด คำตัดสิน ทุกเรื่องในศาสนาอิสลามเนี่ยมันมีฮุกกลมมันมีคำตัดสินอยู่ว่าทำได้หรือไม่ได้กฎหมายของไทยก็เหมือนกันกฎหมายทั่วโลกก็จะต้องมีฮุกกลม ฆ่าคนตายฮุกกลมคืออะไร อ่า ทำผิดประเวณีทำซีนาฮุกกลมคืออะไรก็หมายถึงข้อชี้ขาดคืออะไรคำตัดสินคืออะไร ลักขโมยฮุกกลมคืออะไรคือโทษของมันคืออะไร นะจะต้องโดนตัดมือตัดข้อมืออะไรยังไงอ่า นะครับการละหมาดห้าเวลาฮุกกลมคืออะไร ฮุกกลมของมันคืออะไรเป็นฟัดดูไหมหรือว่าเป็นเป็นซุนนะห์ ธรรมดา เห็นไหมเขาก็จะมีข้อชี้ขาดคำตัดสิน ทีนี้เขาก็ถามว่ามาฮุกมูอะไรคือข้อชี้ขาด นะครับสำหรับ การประดิษฐ์หรือการทำอุตริกรรมในศาสนา คือศาสนาเนี่ยเขามีอยู่แล้วนบีให้ทำตามนบีแต่เราไปอุตริกรรม ไปทำเพิ่มเติมเสริมแต่งในศาสนาโดยคิดเอาเองว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันดี ในทุกๆเรื่องเลย นะครับศาสนาเนี่ยเขามีฮุกกลมว่าอย่างไร ถ้าแปลให้ตรงตัวก็คืออะไรคือฮุกกลม นะของการ ของการสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในศาสนา นะครับประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาในศาสนาหรืออุตริกรรมในศาสนา บรรทัดต่อมาฮาบิตออามาลูฮู นะครับอามันการงานของเขานั้นเนี่ยฮาบิตอเป็นโมฆะ เป็นโมฆะก็หมายถึงไม่ถูกตอบรับ อ่าเป็นโมฆะก็หมายถึงไม่ถูกตอบรับไม่นับ นะไม่ได้ไม่ได้บุญใดๆแล้วยังได้บาปด้วย ส่วนข้อที่สิบแปดข้อสุดท้าย มัดลีลูอาลาดาลิกาอะไรคือหลักฐานต่อสิ่งดังกล่าว หลักฐานมีไหม นะครับจากข้อสิบเจ็ดเนี่ย มีไหมหลักฐานน่ะ ที่บอกว่าการงานทั้งหลายจะเป็นโมฆะเนี่ย อัดลีลูกอลูฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลักฐานคือ คำพูดของท่านรอซูล นะครับโดยท่านรอซูลกล่าวว่า มันอะฮดะซะ นะครับใครก็ตามแต่ที่ นะครับ เพิ่มเติมเสริมแต่ง นะครับหรืออุตริกรรม นอกเหนือไปจากฟีอัมรินา คำสั่งใช้ของเรา เราไม่ได้บอกเอาไว้แต่ไปอุตริกรรมไปเพิ่มไปเติมไปเสริมไปแต่งเอาเนี่ย นะฮาซามาไลซะมินฮูฟะฮุวะรัด การงานของเขานั้น เขาไม่ใช่พวกของฉันและการงานของเขานั้นฟะฮุวะรัดมันก็จะถูกปฏิเสธ รัดดุลแปลว่าการปฏิเสธ ไม่ถูกตอบรับนะครับ ทีนี้รายละเอียดก็จะมีนะครับในคำแปลนี่ครูสรุปไว้ให้แล้วเมื่อกี้เป็นการอธิบาย คำแปลตอนที่ สามนะครับข้อที่สิบสามถึงสิบแปด นะครับนักเรียนก็ลองอ่านรายละเอียดดูนะครับจากข้อที่สิบสามทบทวนนะครับ อะไรคือความหมายของคำว่าอิบาดะห์ นะอิบาดะห์ก็คือการภักดีต่ออัลลอฮ์ด้วยการปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้ และออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม นะครับท่านจะทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้อย่างไร เราจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้ด้วยการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะไรคือหลักฐานต่อสิ่งดังกล่าว หลักฐานคืออัลลอฮ์ทรงตรัสว่า และอันใดที่รอซูลได้ห้ามพวกเจ้าก็จงละเว้นเสีย นะครับหลักฐานนะ ใครไม่ทันก็สต็อปแล้วก็หยุดดูได้นะครับ ข้อสิบหก อะไรคือเงื่อนไขที่อัลลอฮ์จะทรงตอบรับการอิบาดะห์ เงื่อนไขที่อัลลอฮ์จะตอบรับการอิบาดะห์นั้นมีสี่ประการ นะครับข้อหนึ่ง ต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง ข้อสองมีความบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดะห์ ข้อสามการทำอิบาดะห์นั้นต้องเป็นไปตามสุนนะห์ของท่านนบี และข้อสุดท้ายนะครับการงานนั้นต้องเป็นการงานที่ดีและละทิ้งจากการงานที่ชั่ว นะครับ ต่อมาข้อสิบเจ็ดและสิบแปดนะครับ อะไรคือคำตัดสินของการทำอุตริกรรมต่อศาสนา นะไปเพิ่มเติมเสริมแต่งในศาสนาเนี่ยได้ไหม ตอบก็คือการงาน และอิบาดะห์ต่างๆนั้นถือว่าเป็นโมฆะ นะครับ อะไรคือหลักฐานต่อเรื่องดังกล่าวล่ะ หลักฐานจากคำพูดของท่านรอซูลที่ว่า ใครก็ตามที่ปฏิบัตินอกเหนือจากสิ่งที่เราได้สั่งไว้ เขาคนนั้นน่ะไม่ใช่พวกของฉันและการงานทั้งหมดของเขานั้นก็จะไม่ถูกตอบรับด้วยนะครับนั่นก็คือ ข้อสิบสามถึงข้อสิบแปดทั้งหมดที่ครูนั้นได้สรุปให้พวกเรานะครับ ส่วนงานในวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับเขียนตัวบทภาษาอาหรับพร้อมความหมาย ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มส่งงานวิชาเตาฮีดเอกภาพนะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ใต้คลิปด้วยทุกครั้ง กดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงใช้เวลากับนักเรียนเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์